พูดน้อยต่อยหนักรัสเซียปิดจ็อบบัคมุตทหารยูเครนถอยกระจายแจก FAB-500 ที่อัฟดีฟกาล้อมอีกชั้นกองกำลังยูเครนกำลังดำเนินการเพื่อล่าถอยออกจากเมืองบัคมุตอาจจะภายในสุดสัปดาห์นี้ก่อนที่เส้นทางถอยทั้งหลายจะถูกปิดตายนี่เป็นการพาดหัวข่าวที่นำเสนอโดยเอเชียไทม์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาตรงกับสถานการณ์จริงที่กลาโหมรัสเซียและช่องเทเลแกรมของวากเนอร์บอกสงครามเพื่อรักษาเมืองบัคมุตเวลานี้กลายเป็นสงครามของเซเลนสกี้ไปแล้วเนื่องจากเขาเรียกร้องให้กองทัพของเขายืนหยัดอยู่ที่เมืองนี้และสู้รบต่อไปแม้กระทั่งหลังจากที่พวกผู้บังคับบัญชาทหารของเขารายงานให้ทราบว่ามันจะต้องสูญเสียอะไรเยอะมากมายและก็ไม่ใช่เรื่องคุ้มค่าที่จะแบกรับความสูญเสียที่ไม่จำเป็นเช่นนี้สงครามคราวนี้รบกันดุเดือดมากกว่า 8 เดือนแล้วจนกระทั่งสร้างความเสียหายอย่างมโหฬารแก่เคียฟและนาโตกีก็ยังไม่ยอมหยุดปล่อยกำลังเคียฟและนาโตเดินเข้าสู่กับดักของเครื่องบดเนื้อวากเนอร์อย่างน่าสมเพชวันที่ 20 พฤษภาคม 2566 สำนักข่าวสปุกนิกและทัสรายงานว่าพลเอกเซอร์เกย์ ซอยกูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัสเซียได้มีการตรวจสอบเขตทหารทางตอนใต้เพื่อตรวจสอบความพร้อมของยุทโธปกรณ์ทางทหารที่จำเป็นสำหรับปฏิบัติการพิเศษรวมทั้งรถถังและรถหุ้มเกราะกระทรวงกลาโหมรายงานว่าซอยกูเข้าตรวจสอบการฝึกการต่อสู้ของบุคลากรที่เข้าประจำการตามสัญญาในเขตทหารทางภาคตะวันตกโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าผู้บัญชาการกองกำลังภาคพื้นดินนายพลโอเล็กซายูคอฟของกองทัพบกรายงานว่าการฝึกซ้อมได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ที่ได้รับประสบการณ์การสู้รบระหว่างปฏิบัติการทางทหารพิเศษการฝึกนี้คำนึงถึงลักษณะเฉพาะของอาวุธยุทโธปกรณ์ของตะวันตกซึ่งใช้โดยศัตรูของมอสโกทหารผ่านการฝึกอบรมรายบุคคลและการประสานงานการรบนายหน่วยและพลาทูนจากนั้นพวกเขาก็จะถูกส่งไปยังจุดประจำการถาวรที่ซึ่งพวกเขาทำการฝึกเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยทหารของตนปัจจุบันผู้เข้ารับการฝึกอบรมปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการฝึกยุทธวิธีพิเศษการแพทย์และการยิงปืนนอกจากนี้พวกเขายังเรียนรู้ที่จะขับยุทโธปกรณ์ทางทหารและเรียนรู้ที่จะยิงจากอาวุธประเภทต่างๆทางด้านของพลโทอิกอร์ โคนาเชนคอฟโฆษกกระทรวงกลาโหมรายงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่ากองกำลังรัสเซียส่งการโจมตีด้วยอาวุธระยะไกลที่มีความแม่นยำต่อที่ตั้งประจำการและสถานที่ฝึกอบรมคลังเก็บอาวุธและกระสุนของกองทัพยูเครนในช่วงวันที่ผ่านมาเป้าหมายทั้งหมดถูกทำลายโคนาเชนคอฟรายงานว่าการโจมตีดังกล่าวทำให้การจัดหาการฝึกอบรมและการจัดตั้งกองกำลังสำรองของกองทัพยูเครนหยุดชะงักเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในพื้นที่สู้รบกองกำลังรัสเซียทำลายคลังเชื้อเพลิงของกองทัพยูเครนในภูมิภาคลวอฟในพื้นที่ของการตั้งถิ่นฐานของคลาสโนอาเมรในสาธารณรัฐประชาชนโดเนสคลังกระสุนปืนใหญ่ของกองทัพยูเครนถูกทำลายในพื้นที่ของการตั้งถิ่นฐานเมอร์วิชิ ในภูมิภาคลวอฟ คลังเก็บเชื้อเพลิงสำหรับยุทโธปกรณ์ทางทหารของยูเครนถูกทำลาย ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาการบินเชิงปฏิบัติการและยุทธวิธี และการบินกองทัพและปืนใหญ่ของกลุ่มกองกำลังรัสเซียได้โจมตีหน่วยปืนใหญ่ของยูเครน 76 หน่วยในตำแหน่งการยิงกำลังพลและอุปกรณ์ทางทหารในพื้นที่ 103 แห่งของกองกำลังรัสเซียต่อต้านกลุ่มกำลังผสมยูเครน 3 กลุ่มในเขตคูเปียนส์ดับประมาณ 65 นายในพื้นที่ที่ตั้งถิ่นฐานของทิมคอฟกาและชินคอฟกาในภูมิภาคคาคอฟและโรชอฟกาในสาธารณรัฐประชาชนลูฮันส์กิจกรรมของกลุ่มต่อต้านและลาดตระเวนยูเครน 3 กลุ่มถูกขัดขวาง เครื่องบินและปืนใหญ่ของกลุ่มรบตะวันตกของรัสเซียโจมตีหน่วยศัตรูในพื้นที่ใกล้กับที่ตั้งถิ่นฐานเดวูเลชนายา โนโวมลิน คิสลอฟกา และเบเรสโตโวเยในภูมิภาคคาคอฟในพื้นที่นี้กำจัดบุคลากรยูเครน 65 นาย ยานยนต์ 2 คัน และระบบปืนใหญ่ติดเครื่องยนต์กวอสติกา นอกจากนี้คลังกระสุนของกองพลยานยนต์ที่ 14 ของกองทัพยูเครนถูกทำลาย ใกล้กับที่ตั้งถิ่นฐานของทิชเชนคอฟกา ในภูมิภาคคาคอฟในเขตคลาสนีลิมัน ศูนย์กลุ่มการรบรัสเซียทำลายกองทหารยูเครน 85 นาย ระบบปืนใหญ่ เครื่องบินรบ ปืนใหญ่ และเครื่องพ่นไฟขนาดใหญ่ของรัสเซีย โจมตีกองทหารยูเครนในพื้นที่ โฆษกกล่าวว่าระบบเครื่องพ่นไฟหนักได้มีการโจมตีหน่วยข้าศึกในพื้นที่ใกล้กับที่ตั้งถิ่นฐานของเนปสโกเย และเชอร์โวนายาดิโบรวา ในสาธารณรัฐประชาชนลูฮันส์ และโกลอฟกา ในสาธารณรัฐประชาชนโดเนสในทิศทางของโดเนสบุคลากรยูเครนมากถึง 130 นาย ยานยนต์ 10 คัน และปืนฮาวอิเซอร์ลากจูง L-118 ที่ผลิตในอังกฤษถูกทำลาย อันเป็นผลมาจากการปฏิบัติการเชิงรุกของหน่วย และการโจมตีของเครื่องบิน และปืนใหญ่ของกลุ่มสมรภูมิทางตอนใต้นอกจากนี้คลังเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ของยูเครนถูกทำลายใกล้กับที่ตั้งถิ่นฐานของโบโกโวเยในโดเนส ตามแนวทางยุทธวิธีของอัตเตมอฟหรือว่าบักมุตทีมจู่โจมทำการสู้รบทางตะวันตกของเมือง หน่วยของกลุ่มการรบทางใต้ก็มีการกักข้าศึกไว้ และป้องกันพื้นที่ด้านข้างของเมือง การบินเชิงปฏิบัติการและยุทธวิธีและกองทัพและปืนใหญ่ของกลุ่มการรบทางตอนใต้ของรัสเซียได้ทำการโจมตีกำลังพลและอุปกรณ์ของข้าศึกในพื้นที่ใกล้กับที่ตั้งถิ่นฐานของคาลินอฟกา ชาชอฟยา และคลัสโนเย ในสาธารณรัฐประชาชนโดเนสในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเครื่องบินได้มีการบินก่อกวน 5 ครั้งในบริเวณนั้น ปืนใหญ่ของกลุ่มการรบบรรลุวัตถุประสงค์การยิง 68 ครั้ง ทำลายทหารยูเครน และทหารรับจ้างกว่า 70 นาย ในเขตของอาเตมอฟหรือว่าบักมุต ยานพาหนะต่อสู้ทหารราบ 2 คัน ยานบรรทุกบุคลากรหุ้มเกราะ รถกระบะ 3 คัน ระบบปืนใหญ่ติดเครื่องยนต์กวอสดิกาและเรดาร์ต่อต้านแบตเตอรี่ AN/TPQ-50 ที่ผลิตในสหรัฐ 2 ลำถูกทำลายระหว่างการสู้รบในโดเนสทางตอนใต้ในพื้นที่ของซาปอริเซียกองกำลังของรัสเซียได้มีการกำจัดทหารยูเครนประมาณ 120 นายในพื้นที่ทางตอนใต้ของโดเนสและซาปอริเซียในช่วงเวลาที่ผ่านมายานเกราะต่อสู้ 3 คันและปืนครก D30 2 กระบอกถูกทำลายคลังกระสุนของกองทัพยูเครนกองพลยานยนต์ที่ 72 ของยูเครนถูกทำลายในเขตของเคอร์ซอนกองกำลังรัสเซียทำลายกองทหารยูเครนประมาณ 30 นายยานยนต์ 3 คันและปืนครก D20 ถูกทำลายกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียสกัดจรวด 7 ลูกของระบบจรวดหลายลำกล้องไฮมาสที่ผลิตโดยสหรัฐและยิงยานบินไร้คนขับของยูเครน 10 ลำกองกำลังของรัสเซียยังคงบุกกระหน่ำแนวหน้าแล้วก็เร่งทำการปลดปล่อย4ภูมิภาคใหม่อย่างก้าวกระโดดขณะที่เซเลนสกี้ยังคงเดินสายไปแสดงอำนาจของแองโกลแซกซอนกลางทั้งในเวทีที่ประชุมอาหรับและ G7 มีแต่ชัยชนะที่เบสเซ็ตของรัสเซียในสนามรบเท่านั้นเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าจะมีการเปิดโต๊ะเจรจาสันติภาพหรือไม่เพราะอเมริกาและนาโตจะไม่ยอมคุยถ้าตัวเองไม่ได้เปรียบ